ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีเพื่อนๆชาว Ragnarok ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะผมจะกลับมาฟาร์มที่ Geffenia ของเรานะครับเพื่อนนะ หลังจากที่ข่าวคราวเงียบหายไป 2-3 อาทิตย์นะเพื่อนนะ ก็อยากกลับมานะ กลับมาเช็คให้เพื่อนๆดูว่าที่ Geffenia ยังพอฟาร์มได้หรือเปล่านะเพื่อนนะ ก็ ดูจากรูปการแล้วนะ ดูจากพีทแล้วนะ ก็ยังพอมีคนมาฟาร์มอยู่นะครับเพื่อนๆ ถือว่ายังมีคนมาฟาร์มอยู่เนาะ เดี๋ยว ขอเซต อุปกรณ์สักครู่นะครับเพื่อนๆ โอเค ก็ steel โอเคประมาณนี้เนาะ แล้วก็1เร่งนะครับนะ ก็ กดไปก่อนเลยนะ เป็นสัญญาณนะครับว่าเราจะทำการ ฟาร์มแล้วนะเพื่อน ลุยกันเลย ก็ ไปไอ้นั่นนะผม ไปฝากความหวังไว้กับ map บาโฟอิลูชันนะเพื่อนนะ แต่ตอนนี้คือคนกรูกันเข้าไปแบบเยอะมากนะ ก็เลย ต้องหาอะไรทำแบบ หนีมาตายรังที่เดิมนะ หนีมาตายรังที่ Geffenia นะ ดูแล้วนะเพื่อนนะ ก็ยังมีคนมาแอบฟาร์มนะ หรือว่าเราจะขยับขึ้นไปฟาร์มชั้น2ดีเพื่อนๆ เมื่อก่อนนี่ วันจันทร์ถึงศุกร์วันจันทร์ถึงศุกร์อ่ะ คนก็ยังเยอะอยู่นะเพื่อน แต่ว่าตอนนี้คือ ค่อนข้างไปทางเงียบเนาะ ค่อนข้างไปทางเงียบนะเพื่อนนะ ก็ คุยกันไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะ คุยกันไปตามภาษาชาวเกษตรกรของเรานะเพื่อนเนาะ แต่ตรงนี้มัน เยอะเกิน steal ไม่ได้ พูดคุยพูดเล่นกันนะ รับฟังกันไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ไปตามหา map ฟาร์มมาหลายๆที่เนาะเพื่อนๆเนาะ ก็พอได้นะครับนะ พอได้ map ฟาร์มอยู่นะ ประมาณ 500-600K เนาะ 5-6 แสนเซนนีนะครับนะ ก็พอได้นะครับ แต่ตอนนี้ map ที่ยังได้เยอะอยู่ยังเป็น ป่าบาโฟอิลูชันเนาะเพื่อนๆ ไม่เป็นไร ใส่ไปใส่ ไอกระเป๋ากรีดไปเนาะ จะได้กรีดง่ายๆหน่อย มันก็ มีคนอยู่นะเพื่อน มีกิโยหนึ่งท่านเนาะ ค่อนข้างไปทางเงียบเลยนะผมว่า โอ้ย teleport จนมือหักอ่ะ ผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะถ้าเป็นแบบเนี้ยมันไม่มีที่ไปเลยเพื่อนๆ ผมนี่ถึงขั้นจะเลิกเล่นอยู่แล้วนะมันไม่มีที่ฟาร์มแบบเนี้ยเนาะ คือทุกคนแย่งกันเข้าถึงทรัพยากรกันเยอะ แย่งกันเข้าถึงทรัพยากรกันหมดเนาะเพื่อน ถ้าจะให้ใช้ พลังเงินบาทเล่นอย่างเดียวมันไม่ไหวเนาะเพื่อนเนาะ กิจกรรมมาแต่ละทีคือโหย มันโหดไปอะผมว่า บัฟหมดเติมก่อน เขาโหดร้ายกับผู้เล่นเกินนะผมว่า โหดร้ายกับผู้เล่นแบบว่า ผู้เล่นสายฟรีอย่างเราเนาะโหดร้ายเกินไปเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ตรงไหนนะ โอเค เอาบัฟเพิ่งเสร็จ ก็มีเพื่อนๆมาฟาร์มอยู่นะครับ ไปดูชั้น2เลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยเอาบีตามไป เฮ้ยชั้น2มีคนนะเพื่อน อุ้ยชั้น2ยังมีคนอยู่นะ หรือว่ามันเหลือแมปเดียวที่ยังพอฟาร์มได้นะเพื่อนๆผมว่า โอ้แต่พูดถึงมันก็เงียบนะเพื่อนๆดูดิมีแต่คนอ่ะคนบึบเลย คน teleport บึบบับเลยเพื่อน ไม่ไหวแล้วแบบเนี้ยมันไม่ได้ตีนะเพื่อนๆนะ มันไม่ได้ตีนะกลับไปชั้นหนึ่งดีกว่าเนาะคนเยอะแถมว่ามีนักเลงเจ้าถิ่นด้วยนะไม่เอาละ กลับดีกว่าขอตัวไปฟาร์มที่อื่นนะ <laughs> ไม่มีที่ฟาร์มแล้วนะตอนเนี้ย คือ โอ้โหหางหนูผมก็ราคาวิ่งขึ้นวิ่งลงไงกับหุ้นคริปโตเพื่อนๆวันนี้500พรุ่งนี้ 1,000 มะรืน600โอ้โหราคากับหุ้น นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งเจอแล้วป๊าบ มันก็พอมีอยู่นะเพื่อน แต่ผม steal ไม่ได้ดิมอนมันเยอะเกินอ่ะ ปิดมอนไปก่อน นี่เจอ2ตัวเอ้ย3ตัว โอ้โหไม่ไหวแล้วแบบนี้ เดี๋ยวลองไปนั่นไหมมอสโคเวียเพื่อนๆอยากไปดูเหมือนกันนะว่า มันยังฟาร์มได้อยู่ไหมนะ แต่ผมไม่ถนัดอะสิ map นู้นอะผมไปไม่ค่อยถนัดด้วย อยู่จนที่นี่จนชินนะเพื่อนๆ เกิดได้เพราะ map นี้เลยนะผมอะตัวผมอะ ของส่วนใหญ่มาจาก map นี้ทั้งนั้นเลยนะ หาเงินจากกิฟต์เนี่ยแหละครับเพื่อนๆ เมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้มันหาไม่ได้แล้วนะเพื่อนดูสิ ผมว่าเมื่อก่อนตอนที่คนเยอะๆอะมันยังได้นะมันยังได้ตีเยอะกว่านี้นะผมว่า เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะเพื่อนดูไปเรื่อยๆนะดูไปเรื่อยๆนะครับว่า มันจะได้เท่าไหร่เนาะผมพยายามจะหามอนให้เยอะๆนะครับ จะได้เป็นเครื่องยืนยันนะว่า เราจะปิดตำนานกันแล้วนะเพื่อนๆนะ บัฟหมดเรียกบัฟสักครู่นะครับ ใครมีแมปแนะนำนะแนะนำได้นะครับนะ ถ้าผมเจอแมปผมจะมาบอกเลยนะมีชีวิตรอดไปด้วยกันนะ Survivor ครั้งนี้เราต้องมีชีวิตรอดด้วยกันนะเพื่อนนะ ผมว่าเดี๋ยวต้องไปอยู่นู่นนะครับ แมปหนูอะไปอยู่ท่อน้ำเหมือนเดิมนะ ท่อน้ำน่าจะดีนะผมว่า เดี๋ยวต้องอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะคุยกันไปเรื่อยๆฟังผม โม้ไปเรื่อยๆนะ ที่จริงนะผมว่าไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวหาก่อนนะไอ้ตัวสีไวโอลินเนี่ยตัวเนี้ย ถ้า steal นะ มันมีไอ้นั่นด้วยน้ำผึ้งอ่ะน้ำผึ้งมันก็มีราคานะ แต่ว่ามันไม่ค่อยออก มันจะออกเป็นไอ้ผมทองมันนี่แหละเยอะ แล้วมันเสียเวลาเนาะ ถ้ามันออกทุกอันเหมือนดอกม่วงผมว่า ยังน่าฟาร์มอยู่นะครับแบบเนี้ย เพื่อนดูนะตัวนี้นะ เนี่ยมันไม่ออกอ่ะ ปกตินี่มันออกบ่อยอยู่นะ เดี๋ยวผมลอง steal ไปเรื่อยๆเนาะดีกว่าไม่ได้ทำอะไรนะเพื่อนเนาะ Puppet Master ไม่ใช่คนละเกมละ เป็นตุ๊กตานะตุ๊กตาหมีนะเพื่อน ไม่ค่อยออกเลยอ่ะ ปกตินี่มันออกดีอยู่นะไอตัวน้ำผึ้งอ่ะ ลองดูอีกสัก5ตัวดิมันจะออกไหม นี่ตัวน้ำผึ้งนี้นะเพื่อนๆนะ มีราคาอยู่นะเพื่อน ผมว่าถ้ามันออกดีนะยังพออยู่ได้นะ แต่คือมันไม่ค่อยออกอะเด้ปัญหาเลยอะ ออกแต่ผมเดี๋ยวลองเอาผมไปขายดูนะ แล้วก็เนี่ยน้ำผึ้งตัวเนี้ยนะ ลองไหม ลองสักคลิปหนึ่งไหมผมว่า หายตัวน้ำผึ้งอ่ะ เดี๋ยวผมเช็คราคาขยะก่อนนะไอตัวปั๊บเป็ดกับตัวผมอ่ะ พอได้ไหม แล้วมัน steal ไม่ยากด้วยดิตัวนั้นอ่ะเนี่ย เปอร์เซ็นต์แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ออกน้ำผึ้งมันน้อยนะผมว่า เพื่อนๆมันน้อยไปเนาะ ถ้ามันออกเยอะกว่านี้ออกถี่กว่านี้ผมว่ามันยังเข้าท่านะอุ้ยมือลั่น เดี๋ยว teleport เพลินเกินวิบวับวิบวับตา เดี๋ยวลองโอ๊ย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  อะไรเนี่ย ทำไม พวกนายจู่โจมฉันเหลือเกินพวกนายมันจะโหดไปแล้ว ผมว่าเดี๋ยวไปหาตัวที่มัน drop น้ำผึ้งมีไหม หมีอ่ะใช่ไหมหมีที่เมืองลั่วหยางใช่ไหม กับชีสเนาะ ยังไม่ได้ไปลอง steel ใช่ไหม อาจจะเป็น map ที่ดี map หนึ่งก็ได้นะเพื่อนๆ แต่ว่าตัวหมีมันมีไอตัวคลิปหนีบผ้าเนาะมันจะออกบ่อยกว่าน้ำผึ้งแล้วผมว่า ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เวลา อีก6 นาทีนะพอละ เดี๋ยวเราไปปิดตำนานกันที่พรเทล่านะเพื่อนนะ ก็ไม่มีแล้วนะครับนะที่นี่นะไม่มี monster ให้ตีแล้วนะเพื่อนๆ ก็เรียบร้อยนะ ปิดตำนาน เอ้า เลย เฮ้ยชึบขอ นานๆทีเจอ นี่เดินตามตูดมาตัวหนึ่ง ก็คนไม่ค่อยมีนี่ไม่ค่อยซีเรียสนะครับนะไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่เนาะ คือหาไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆเนาะ หาไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆได้น้อยหน่อยแต่มันก็สบายนะไม่ต้องแย่งกันนะเพื่อน ปกตินี่ปาดกันอย่างกับโอ้โหเดอะฟาสนะเพื่อนนะ อ่ะพอแล้วนะเพื่อน2 นาทีไม่เอาละกลับ อุ้ย33 อันนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมเก็บของก่อนนะเพื่อนๆได้ดอกม่วงมา33 อัน ไว้20น้ำผึ้ง2หูมะ3 ชิ้นนะเพื่อนๆ แหวน1 2 3 4 5 6 7 8 อันนะผมโยนไปก่อนอันนึง แล้วก็มีขยะ ตอกต่อยพวกนี้พอละ เดี๋ยวเราเอาตัวพ่อค้ามาขายนะครับได้เท่าไหร่นะเพื่อน อันนี้2 อันใช่ไหมอันนี้ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ ใบไว้20มันได้ไม่เยอะนะช่างมันแหวน2 3 4 5 6 7 8 8 อันนั้นเพื่อน1 2 3หูมะ3นะ ก็ขยะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ขาย ปั๊บเป็ด400นะผมทอง190หูมะหูมะแหวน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 500,000นะเพื่อนๆ550,000แบบไม่กดกำนะ550,000แบบไม่กดกำผมว่า ยังไงดีเราจะปิดตำนานเลยไหมหรือว่ายังเก็บไว้แบบว่าเป็นฐานที่เข้าใจว่าเฮ้ยมันยังพอได้นะเพื่อนๆอย่างเงี้ยดีไหม เพื่อนๆไปพิจารณากันเองนะว่า 550,000 แบบไม่กดกัมเลยนะแล้วก็ฟาร์มแบบ ชิวๆนะเพื่อนๆนะ ขายก่อนป๊าบ เพื่อนๆคิดว่าไง เพื่อนๆคิดว่าไงนะครับนะคอมเมนต์บอกผมได้นะแล้วก็ อย่าลืมนะเพื่อนนะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะ เกือบจะเป็นตำนานแล้วนะแมปนี้นะแต่ว่าผมขายของแล้วได้ 550,000 ยังพอมีราคาฟาร์มได้นะเพื่อนๆนะ ก็ใครที่ไม่มีที่ไปนะหรือว่าเหงาเหงาอยากกลับบ้านมา Geffenia นะยังมาได้นะเพื่อนๆผมว่า 500,000 ยังโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ